ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนสีฮาคิเป็นสีที่น่าจะสวยแล้วผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะทุกคนดูดิ เดี๋ยวรอดูกัน อะไรอะไรหลบทันโทษเท เฮ้ย โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไรง่ายไปมั้ง มาดิ มาดิ อุ้ยพองเงือกพองเงือกพองเงือก ง่ายไปง่ายไปมานี่มานี่ มีม้วนไปหนึ่งทีม้วนไปหนึ่งทีของเงือกยังไม่อันนี้แน่นอนเอ้ย พองเงือกกูด้าเสร็จแล้วอืม ไม่โดนหรอ เฮ้ยโยลูกมันหลบง่ายไปน้อง มาดิ มาดิม้วนอีกของเงือกน่ายังไม่คูดาวไม่เสร็จมาดิ เรียบร้อยแตก